น่อยนึงแต่ดูว่าแก่ดูดูท่าทางว่าแก่ น้าก็มองไปเห็นขอนนางรมทอง มีอยู่ประมาณหกเจ็ดกอ มองไปนางนกก็รู้นางรมทองเราจะมองเห็นเป็นสีเหลืองก่อนเลย น้าก็เลยบอกอ้าวยังยังเจออยู่อีกเหรอเนี่ยพอเดินไป ผู้ชายเออคนนั้นน่ะเขาเด็ดเขาน่าจะเด็ดเพราะเป็น ลักษณะดอกเห็ดนั้นเพิ่งเด็ดออกจากกอใหม่ๆ เขายังไม่เก็บเลย เพราะว่าฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะกินเจอแล้วเขาจะกินจะกินนะว่ามันอาจจะเนื่องจากว่าที่บ้านเมืองเนี้ยประกันสุขภาพมันแพงเออค่าพบหมอ มันแพงหรือเปล่าอันนี้น้าไม่รู้นะคะนกแต่จริงๆแล้วแม้กระทั่งแอปเปิล ที่เขาปลูก ตามฟุตบาทค่ะในเมืองต่างๆมันจะมีแอปเปิลพันธุ์นั้นพันธุ์นี้โดยเฉพาะเมืองที่น้าอยู่มาเป็นเมืองแรกไม่มีใครเก็บมีมีน้าเก็บอยู่คนเดียว เขาไม่เขาไม่กินอะไรง่ายๆค่ะ อันนี้ลูกไม้อันนี้ก็กินได้ ดูสิผักโขม ว่าไงนกกระจอก เหรอ นะขอบใจนกขอบใจนกมากๆทุกอย่างที่น้าลองชิมครั้งแรกค่ะ มันจะเป็นอุปทานตอนนี้น้าจะเริ่มมีอาการคล้ายๆกับว่าเอเราจะท้องร่วงหรือเปล่าเราจะท้องเสียหรือเปล่าน้าจะเป็นอุปทานเช่นเดียวกับเห็ด เก็บเห็ดมาปีแรกน้าจะชิมเห็ดเมื่อลูกสาวอยู่ที่บ้าน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นยังไปโรงพยาบาลทัน ดูสิโป๊ะเห็นไหมจากฝั่งเนี้ยฮะไปฝั่งสิบสามเออไปฝั่งสามสิบสี่อ่ะแป๊บเดียวดูสิไม่ถึงสองนาทีค่ะถึงแล้ว พอลงที่สามสิบสี่ก็เดินต่อไปเรื่อยก็ไปตรง เมซี่ใหญ่ แล้วก็จุดนั้นมันก็จะมีโคเรียนทาวน์ค่ะอ๋อเขาไม่ไปจอดจุดนี้ ไม่ไม่จอดตรงตรงจุดสามสิบสี่ค่ะ นั่นฝนปล่อยมาแล้ว ตรงจุดนี้มันจะเป็นซากุระค่ะ คนชอบมาถ่ายรูปนะซากุระตรงจุดนี้ค่ะ มีอยู่น่าจะประมาณยี่สิบต้นมั้งค่ะ โอ้ยมันมันมีคน จะเดิน ฟากนั้นก็เป็นคณะแพทย์หรือโรงพยาบาลของ เอ็น วาย ยู ค่ะ ที่เป็นกลมๆสีม่วงค่ะอยู่ตรงนั้น มองเห็น Empire State ด้วย ไหนดูซิ ผักโขม โอ้โฮ ผักโขมแดง นกดูนี่ ว้าว เก็บดีไหมเนี่ย มันหลงมาได้ยังไงเนี่ย ผักโขมก้านแดง นะคะ มองครั้งแรกบอก ว้าย ผักปลังเหรอเนี่ย ผักโขมก้านแดงด้วยนะ ผักโขมก้านแดงด้วย ดูสิเนี่ย แสดงว่าเม็ดหลงมา เนี่ยค่ะ ก้านแดงด้วย ก้านแดงคล้ายผักปลัง มองมานึกว่าผักปลังค่ะ ตาโก้ง อื้อฮือ นี่ก็ นี่ก็เป็นยานะคะ ตาโก้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอชิม เดี๋ยวขอชิมก่อน เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม ดีแล้ว เนี่ยค่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ เนี่ย คิดว่าคือน้ำนมราชสีห์ คิดว่าใช่นะคะ เดี๋ยววันนี้เพียงขอให้เจอกอใหญ่ ๆ เอ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าดูแล้วมัน มันคล้ายกันเลยกับต้นเนี้ย ไม่น่าจะใช่ ต้องรอดูก่อนว่าจะใช่ไหม คงต้องปิดเสียงหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าร้านขายน้ำค่ะ เปิดเพลง ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่น้ำนมราชสีห์ แต่มันจะมียางค่ะ มัน มันเป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โฮ ต้องไปเปิด ต้องไปเปิดสมุนไพรของบ้านเมืองนี้แล้วค่ะ เพราะมันมียางแล้วลักษณะใบมันคล้ายน้ำนมราชสีห์ แต่ไม่น่าจะใช่นะคะ นั่นไง อย่านึกนะว่าจะกำจัดเขาได้ง่าย ๆ ว้าย เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ ต้นลับ